สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้วกับช่องวิถีชีวิตคนบ้านๆคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับเดินชมถ้ำเขาบินนะครับ ซึ่งอยู่ที่ ราชบุรีนะครับ หลังจากที่ เรารับบิดจาก งานวิ่งจอมบึงมาราธอนเรียบร้อยนะครับ เราก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าชมบรรยากาศภายในถ้ำเขาบินนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะครับพา เข้าชม และก็ ดูแต่ละห้อง มีชื่ออะไรบ้างเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราไปชม
เยอะกว่า
พร้อมๆกันครับ
เสียงดังโคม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 เนี่ย
แต่พวกมันสองลูกเลยไง
ประมาณนั้นแหละ
ทำไมเขาตั้งชื่อเขาบิน
ถามนะ ตอนนี้เราแวะมาก่อนที่จะเข้าวิ่งนะ มันเป็นอุทยาน มันเป็นอุทยาน แกเขาทำเปล่ากลัวติดถ้ำเปล่า
อ้าวเข้าสิไม่มาไม่เข้าเลย
<laughs> สวยงามตามท้องเรื่อง ซื้อตัวครับ ต้องซื้อบัตรกัน
ซื้อบัตรแกซื้อดิ
เดี๋ยวซื้อให้3 คน
ซื้อพวงมาลัยไปกราบไหว้พ่อปู่ด้านในได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไฟคุณคือกาวไฟธนาร้อนนะคะ
อ่า
ได้ค่ะ
ขอโทษนะคะขออนุญาตถามนะคะไม่ทราบเคยมาไหมคะ
เคยอยู่ครับ
เดี๋ยวจะมีไกด์นำชมให้ค่ะคุณพี่ค่ะนักเรียนอยู่ม.2จะพาไปได้ให้เข้าไปกราบมาไปกราบมาก็ได้
อ๋อไม่ เป็นไรครับไม่เป็นไร
คนเด็กนักเรียนได้นะคะเด็กๆจะได้มีตังค์ไปโรงเรียนกันค่ะ
อ่ะ40 บาทได้เปล่า
แล้วแต่จะให้ค่ะเท่าไหร่ก็ได้
อ้าวมา อ่ะแนะนำพี่ๆเขาหน่อย
น้องด้วยให้ไปร้อยนึง
อืม
ไม่เป็นไรพี่ให้ไปเลยเดี๋ยวพี่ลืมนะ พี่ลืมเป็นเรื่องใหญ่เลย เอา แป๊ะให้น้อง
เป็นคำถามขออนุญาตแต่ภาพที่ลึกหน่อยนะคะ ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตจัดพัดนะคะ ด้านในจะมีอากาศน้อย
เอาไปหมายเลขใครหมายเลขมันเอา93แล้วกัน
ผมมองไม่เห็น
ภายในถ้ำนะคะถ้าหายใจไม่ออกหรือว่าไม่ไหวยังไงสามารถบอกได้เลยนะคะ
นี่นะครับ เข้าถ้ำนะครับ มีน้องเป็นไกด์นำพาเข้าถ้ำนะ รับรองไม่ติดถ้ำนะ
เดี๋ยวลงมาในชั้น28ขั้นค่ะค่อยๆเดินนะคะบันไดสูงชันไม่เท่ากันนะคะตอนลงค่ะชิดขวาค่ะระมัดระวังนะคะ
ลง YouTube ได้ไหม หืม
ชิดขวาค่ะก้มศีรษะนะคะระมัดระวังค่ะ
ก้มศีรษะนะคะถ่ายตรงสูง
ระวังนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้ำเขาบินนะคะภายในถ้ำค่ะจะกว้าง5ไร่เศษนะคะ จะมีทั้งหมด8ห้องค่ะ ไปกลับ500 เมตรครึ่งกิโลนะคะทีนี้นะคะประมาณ 20-30 นาทีค่ะ เราสามารถถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอก็ได้นะคะ แต่ว่าห้ามจับหินงอกหินย้อยนะคะ ห้องที่หนึ่งค่ะจะชื่อว่าโถงนะคะ ห้องนี้ค่ะจะเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือผู้มาเยือนค่ะ เดี๋ยวมองขึ้นไปทางด้านบนทางด้านโน้นจะเหมือนกับหัวช้างนะคะ ลงมาจะเหมือนกับดอกจำปีจำปาค่ะ ถัดมาจะเป็นเหมือนกับฝักข้าวโพดนะคะ และหันหลังกลับมาทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นเทพเจ้าสามองค์ค่ะ เป็นฮกลกซิ่วนะ ซึ่งจะเป็นหินงอกค่ะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อันนี้แล้วแต่เราจะจินตนาการเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลย ตรงนี้จะเป็นหินย้อยค่ะ ที่ย้อยลงมาจะเหมือนกับมือของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งจะเป็นมือขวาค่ะที่ห้อยลงมานะคะ หรือว่าพระหัตถ์ขวาของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปห้องที่สองกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นพื้นต่างระดับนะคะ พื้นจะค่อนข้างลื่นค่ะ เดี๋ยวระมัดระวังด้วยนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ ค่ะห้องที่สองนะคะจะชื่อว่าศิวสถานนะคะศิวสถานค่ะจะหมายถึงเสาหลักนะคะ หรือว่าเสาหลักเมืองค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นเสาหลักเมืองนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศิวลึงค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราเข้าสู่ห้องที่สามกันค่ะ เดี๋ยวค่อยๆเดินนะคะ ระวังนะคะ